เจริญอิทธิบาทสี่เพื่อละโอรัมภาคิยสังโยชน์ ภิกขุทั้งหลายโอรัมภาคิยสังโยชน์5ประการเหล่านี้5ประการเป็นอย่างไร คือสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา ศีลพัตตปรามาส กามฉันทะพยาบาท ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลโอรัมภาคิยสังโยชน์5ประการ ภิกขุทั้งหลายอิทธิบาทสี่อันภิกขุพึงเจริญเพื่อรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไป เพื่อละโอรัมภาคิยสังโยชน์5ประการเหล่านี้ ภิกขุทั้งหลายอิทธิบาทสี่เป็นอย่างไร คือภิกขุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเจริญอิทธิบาทอันประกอบด้วยฉันทสมาธิและประธานสังขาร ย่อมเจริญอิทธิบาทอันประกอบด้วยวิริยะสมาธิและประธานสังขาร ย่อมเจริญอิทธิบาทอันประกอบด้วยจิตตสมาธิและประธานสังขาร ย่อมเจริญอิทธิบาทอันประกอบด้วยวิมังสาสมาธิและประธานสังขาร ภิกขุทั้งหลายอิทธิบาทสี่เหล่านี้อันภิกขุพึงเจริญเพื่อรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไป เพื่อละโอรัมภาคิยสังโยชน์5ประการแล